เอาละครับ
โอ้โห
คุณผู้ชมครับ
โอ้จบแล้วหนึ่งเพลง
โอ้โห
โอ้
ไม่รู้ว่านี่เขาตบมือ
ย มาไม่ทัน
อะไรครับเนี่ย
เดี๋ยวขอไปดูกันได้ป่ะเดี๋ยวสายนะครับดียังไงอ่ะสนุกไหม
เดี๋ยวเรามาฟังดนตรีสดกันครับคุณผู้ชมครับ
ดีว่าฟังเพลงยัง มาสาย
เอาละครับคุณผู้ชมครับ อย่างกับเวทีปราศรัยครับคุณผู้ชมตอนนี้อาจารย์ชัชชาติสิทธิพันธ์ได้มาถึงสนามแล้ว
ดีครับทุกคนขอโทษทีครับมาสาย
เดี๋ยวเราจะขออนุญาต
โอ้ครับ โอ้ย นะขอโทษที มาที ผมไปหาได้ ขอบคุณ ขอบคุณมาก ขอบคุณมากอาจารย์ ขอบคุณมาก สุภาพอยู่ อาจารย์ท่านสุภาพอยู่
นี่ครับ
ขอบคุณนะอาจารย์ ขอบคุณนะครับโอ้ถ่ายชักลูกหน่อยสามคนมาดูกัน
มาครับ
สวัสดีครับ
อยู่กลางอยู่กลาง พอไหม
ครับ
นี่สามผู้ยิ่งใหญ่
ผมเล็กครับ
ใช่
เอายังมีเล่นยังเนี่ย
ผู้ยิ่งใหญ่
เริ่มเบาๆเบาๆคอ
จริงตัวม่วงเขาเดือดก่อนเนี่ย
ครับ
ถ่ายให้พี่อันหนึ่งลูก
อาจารย์ต้องอธิบายให้ฟังไหมเนี่ยหรือไง
เก่งสนุก
โอเคผมนั่งนั่ง
ครับครับ
นี่อะไรนี่ใคร
เห็นผู้ว่านะ
วงต่อไป
ลูกไปด้วยกันสามผู้ยิ่งใหญ่
เอาละครับคุณผู้ชมครับก็ เล็ก
หายังแล้วค่ะ
เดี๋ยวไปถ้าไปนั่งก่อน
โอเคครับคุณผู้ชมครับก็เดี๋ยวเราไปนั่งฟังดนตรีสดกันดีกว่าครับคุณผู้ชมก็ ใครอยู่ใกล้อย่าลืมแวะมาทักทายพูดคุยกับอาจารย์ชัชชาติกันได้ครับ เอาละครับก็เรียกได้ว่าคนก็ยังหนาแน่นครับเป็นพิเศษ ชิลๆสบายๆครับ โอ้ฟังเสียงแล้วก็สบายใจครับคุณผู้ชมครับ
ยินดีครับอ๋อครับ
ที่การท่าครับ